เลย ฉันเขาแล้วก็เอาหมู่นาคไปโกนหัวซะ พวกนาค ส่วนเณรต้นก็ โกนคือกันนั่นแหละ แต่ว่าบ่ต้องถอดสุดเด้เอาไปสุดเณรเลย ไปบวชได้เลย บวชกับบวชจากเณรเป็นเปลี่ยนเป็นพระโลดนะ สำหรับผู้ที่ สิเดินทางมา เป็น เรียกว่าเจ้าภาพบวชหรือญาตินาคนั่นแหละ ที่ว่า อยู่ไสละ อยู่สกลบ่หรืออยู่ทางใดแน่ละชื่อว่าอะไรมันหลาย ก็สิบวชอีกอยู่ในของเฮานี่7บวชเป็นภิกษุบวชภิกษุใหม่7อยู่ของอาจารย์โน่ที่มาฝากเขามานำ1เป็น8เป็น8ในมื้ออื่น วันอาทิตย์ที่18เนาะ คือมื้ออื่น ตอนประมาณเที่ยงเนาะหรือบ่าย ประมาณเที่ยง ผู้สิเดิน ทางมาก็มาซะถ้าอยากมาเบิ่งลูกหลานเจ้าของก็ดี แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นพ่อเบิดแล้วเด้จักผู้ใดสิ <laughs> ผู้ใดสิพ่อผู้ใดสิยั่งบ่มันคือกันเนี่ย <laughs> คนที่สิเดิน ทางเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือว่า แวะเข้ามาอยากทำบุญ หรือหยังก็แล้วแต่ หาต้นไม้มาปลูกไว้แน่เด้อเอาหมากลิ้นจี่ <laughs> เน้นลิ้นจี่ ผู้ละต้นสองต้นไปนั่นแหละลิ้นจี่พันธุ์นอพ่อหนึ่ง ถ้าพันธุ์อันจักรพรรดิมันบ่เป็นหมาก ปลูกเบิ่งแล้วมันบ่เป็นหมากมันอาจจะบ่ได้อากาศ บ่ได้ดิน แต่ว่างามอยู่ ได้อยู่ดอกดิน พวกมาจากอันทางนครสกลนครนครพนม จั่งซี้ ติดรถมานำแหน่ผู้ละต้นสองต้น ลิ้นจี่พันธุ์ นพ.หนึ่ง <laughs> ส่วนบักม่วงก็พอมีอยู่แต่เป็นบักม่วงก็เป็น บักม่วง มะพร้าว มะม่วงมะพร้าวน่ะนะหน่วยบักใหญ่ส่ำกันล่ะกับบักพร้าวใหญ่ๆนั่น มะม่วงมะพร้าวว่าซั่นเขาว่า แล้วก็อีหยังดอก พันธุ์เหลืองๆไหม <laughs> พันธุ์ขมิ้นเอาผู้ละต้นสองต้นแหละ เขียวเสวยจั่งซี้ละ คือว่าได้ แต่พวกเขาก็ไปซื้อเองอยู่ดอก ซื้อเองจัก เขียวเสวย50ต้นขมิ้น50ต้นเนาะมื้อนี้ ส่วนลิ้นจี่มันไกลโพดผู้ใดสิเดินทางมาก็เอาติดรถมานำแน่ผู้ละต้นสองต้นบ่เอาหลายดอกแต่ว่าถ้าเอามา1,000ก็เอา <laughs> บ่เอาหลายดอกแต่ถ้าเอามาเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ หัด สละ คำว่าของกูออกนั่นเลยเว้ยเนาะเอามาปลูกทิ้งไว้มันลืมไปเลยตัวดีบ่ดีว่าได้ปลูกดอกให้ผู้อื่นปลูก <laughs> แต่มันก็มีส่วนอยู่ในหันแหละ นั่นแหละจังว่าสิพาเฮ็ดมันคือพาสละความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของอันนั้นอันนี้ความเป็นเจ้าของเงินความเป็นเจ้าของต้นไม้ความเป็นเจ้าของทุกอย่างนั่นแหละ สละความเห็นแก่ตัวออก สิพาเฮ็ดอยู่นี่ <coughs> บ่ว่า คือถ้าว่าพวกอันฆราวาสญาติโยมทั้งหลายก็ว่าทาน ทานก็ขอให้ทานมันขาดมือขาดความเห็น ว่า อันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูขาดความเป็นเจ้าของจากสิ่งทั้งปวง ขาดความเป็นเจ้าของจากทานจากการให้ จะไปหาหวังผลในทานจะมีจิตผูกพันในผลแห่งทานจะสั่งสมในความอยากได้อยากเป็นอันนี้ก็เรียกว่าทานแบบเปรต ทานแบบโลภทานแบบอยากได้หลายกว่าเก่ามันบ่แม่นทาน ลงทุนน้อยแต่อยากได้ของมาก แล้วก็ได้มากเกินที่ตัวเอง ที่มีหรือมากเกินที่ตัวเองจำเป็นซะด้วยซ้ำไป นั่นมันเป็นความหลงผิดเด้อแต่ลักษณะนั้นเป็นความหลงผิด เข้าใจว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นเน้นย้ำพระนิพพานเพิ่นเด้คือการ เห็น ความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองเห็นทุกข์ในตนเองเห็นสาเหตุที่ตัวเองเป็นทุกข์ไปเด้ เพิ่นเน้นย้ำตัวพี่ไปเด้เพิ่นบ่ได้สอนให้ผู้ใดไปสวรรค์บ่ให้ไปพรหมโลกอีหยังเด้ หรือการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกบ่ได้สอนว่าให้พวกเจ้าอันเกิดมาจงร่ำรวยนะบ่มีเด้ จงไปเป็นเทวดานะเป็นพรหมนะเพิ่นบ่ได้สอนแนวนี้เด้ อันนี้คือทุกข์เนี่ย ทุกข์อันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า รูปร่างกายเป็นเจ้าของบ่ แต่ว่าเป็นเจ้าของคือบังคับมันได้บ่ ว่ามึงจะเจ็บจะปวดจะป่วยเด้อมึงจะตายเด้อ แต่ความเป็นจริงแล้วมันบ่อาจสามารถบังคับได้ บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยบ่ได้ต้องป่วยเจ็บแล้วก็ต้องตายเป็นธรรมดานี่ให้เห็นตัวทุกข์อยู่ในนี้ ให้เห็น ว่ามันบ่เป็นของเจ้าของ มันบ่เป็นของเจ้าของแน่นอนล่ะถ้าเป็นมันต้องบังคับได้มันต้องสั่งได้อย่าหิวอย่าร้อนอย่าหนาว อย่าป่วย อย่าแก่อย่าตาย เพิ่นให้เห็นทุกข์นี่อันเราควรกำหนดรู้นี่คือกำหนดรู้ตัวนี้ บัดนี้อันเรากำหนดรู้อันเราได้รู้แล้วคือเห็นสาเหตุ แห่งความคิดว่านั่นก็ของกูนี่ก็ของกู สิ่งใดบ่ได้ดังใจนั่นแหละ แล้วถ้ามันเป็นทุกข์ขึ้นมาก็แสดงว่านี่คือเริ่มเห็นสาเหตุแห่งทุกข์ เห็นความยึดของเจ้าของเห็นความอยากของเจ้าของเห็นความดิ้นรนเห็นความแสวงหาเห็นความปล่อยบ่เป็นนี่ ทุกข์เฮาควรกำหนดรู้สมุทัยเฮาควรเห็น ทุกข์นี่กำหนดรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบ่เป็นของเฮาดอก ที่เฮาเข้าไปยึดนี่เฮาก็เลยเป็นทุกข์กับมันบ่มีไผอยากป่วยบ่มีไผอยากแก่บ่มีไผอยากตาย นี่ทีนี้เฮาก็เข้าไปเห็นสาเหตุก็คือความอยากนั่นแหละ บ่อยากแก่บ่อยากปวดบ่อยากเจ็บบ่อยากตายอยากร่ำอยากรวยอยากเป็นนั่นอยากได้นี่นี่สาเหตุมัน นั่นแหละสมุทัยเราควรกำหนด เมื่อเห็นสมุทัยแล้วมันก็เห็นเหตุเมื่อมันเห็นเหตุ แล้วมันก็ดับทุกข์นั่นแหละเป็นนิโรธแปลว่าดับความคิด ดับความคิดได้แต่ว่าการใช้ชีวิตที่ยังมีที่เหลืออยู่ก็ใช้ไปตามมรรคมีองค์แปดมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงแล้ว การดำริขึ้นในขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง คิดหยังก็สร้างให้มันคิดออกไปตามความเป็นจริงจริงใดจริงมองมันสุดยอดโลด อนิจจัง อนัตตาบ่มีหยังจีรังยั่งยืน ทุกอย่างเดินทางเข้าสู่ความตายความเสื่อมสลายทั้งนั้น จะอยู่ได้ที่นี่ก็หาเครื่องอยู่แห่งตน เครื่องอยู่แห่งความคิดก็ว่า เรียกว่าทรงฌานเจริญฌานหรือวิหารธรรมนั่นแหละ เขาจึงเอาฌานการเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง ในความรู้สึกที่เป็นหนึ่งในฐานอันเป็นที่ตั้งแห่งความมั่นคงแห่งจิตก็ว่าเลื่อนทรงฌานเจริญฌาน จะเป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งในความรู้สึกตัวก็ว่า นี่เป็นเครื่องอยู่เพื่อบ่ให้ความคิดมันซอซายฟุ้งซ่าน คำว่าจิตรวมจิตรวมก็คือรวมอยู่หม่องเดียวนี่แหละรวมอยู่กลางหน้าผากเฮานี่หรือผู้อยู่รวมอยู่ลมก็อยู่ลมนั่นแหละหรือผู้อยู่พุทโธก็รวมอยู่พุทโธนั่นแหละ บ่ให้มันกระจายความคิด กระจายความคิดคิดถึงลูกเต้าเล่าหลานทรัพย์สมบัติพัสถานต่างๆนานานั่นแหละ คิดถึงร้อนคิดถึงหนาวคิดถึงซังคนนั้นฮักคนนี้ คิดถึงรถซ้ำบ้านช่องสารพัดนั่นคือเอิ้นว่ากระจายความคิด ฟุ้งซ่านกระจัดกระจายไปทั่วที่แต่จิตรวม ก็คือรวมมาอยู่ในลมหายใจนี่ อันดับหนึ่งรวมมาลมหายใจมั่งบางองค์บางท่านก็อยู่ในลมหายใจ บางองค์บางท่านก็อยู่กับความรู้สึกตัวคือจุดอุณาโลมทรงฌานเจริญฌาน เรียกว่า ปีติอยู่กับอาการปีติปราโมทย์จิตก็สิคอยได้กินอาหารแห่ง อาหารตัวนี้เป็น อาหารทิพย์ เฮ็ดให้จิตใจก็เบิกบานแช่มชื่นร่างกายก็พอได้สดชื่นไปนำเด้ นั่นแหละจังว่ามาฝึกเอาได้มาฝึกก็เลย <coughs> สำหรับผู้ที่เป็น เจ้าภาพบวชก็โอนมาโลดอย่าไปขอหยังเด้ ลองเบิ่งดูมันสิมีความรู้สึกว่าของกูบ่ อันนั้นอันนี้กูบ่กูอยากได้นั่นบ่กูอยากเป็นนี่บ่ นั่นแหละร่วมกันสืบสานพุทธศาสนาด้วยการเป็นเจ้าภาพบวช ก็ว่า อานิสงส์มีอยู่ดอกบ่ค่อยเว้าปานใดคนสิเอาแต่อานิสงส์ อานิสงส์ไปถ้าไปเกิดไปทางอื่นก็เกิดทุกข์นั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดไว้ถ้าบ่เฮ็ดไว้มันก็บ่มีแนวรองรับถ้ามันบ่สิ้นสุด ถ้าเฮาบ่สุดท้ายในชาตินี้ ความเกิดยังมีอยู่เหมือนเดิม ถ้าจบชาตินี้เลยมันก็จบไปเลยบ่ได้มีความเกิดอีก คำว่านิพพานนิพพานเนี่ยแปลว่าหยุดคิดปรุงแต่ง ในความดิ้นรนแสวงหาในความอยากได้กับอยากเป็นนี่คือนิพพานหยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากเป็น ผู้ใดมีโตหยุดได้ เฮาก็ต้องหาเครื่องหยุดเครื่องอยู่ให้มันตัว นี่แหละที่พาฝึกอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ผู้ใดตายในลมหายใจได้ตายในการความรู้สึกอันนี้ได้ สุดท้ายเวลาสิตายจริงๆลมหายใจเป็นที่สุดท้ายอยู่แล้วถ้าคนฝึกแล้วจึงสิชินเด้ แต่คนบ่ฝึกบาดสิตายพุ่นคิดถึงหลาน คิดถึงลูกคิดถึงการงานคิดถึงทรัพย์สมบัติ ซังผู้นั้นฮักผู้นี้นั่นแหละจิตมีที่ตั้งหมายถึงมีที่คิดถึงมันเลยไปรองรับอารมณ์เป็นตัวภพบัดนี้ เฮาจึงฝึกให้อยู่ในเป็นเอกะหมายถึงหนึ่งคตาจิตหมายถึงจิตรวมอันเป็นหนึ่งเพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่ง เป็นอุเบกขาของมันเองอย่าไปสนใจต่ออภินิหงอภินิหรอภินิหารอย่างต่างๆส่วนมากมันจะเป็นบ้าไปนำหูทิพตาทิพ เห็นแล้วยังทุกข์อยู่ก็สิเห็นไปหยัง เห็นแล้วดับทุกข์ตัวเองบ่ได้เห็นไปหยัง แม้นว่าสิไปสะอื่นสะออนผู้อื่นว่าเขามีหูทิพตาทิพเขาเห็นนรกสวรรค์เขา ดำดินบินบน เขาแสดงฤทธิ์แสดงเดชได้ ถ้ายังมีความไปเกิดอยู่กันบ่มีประโยชน์อิหยังเลย นั่นแหละ เอาอาเทศนาปาฏิหาริย์จังซี่การอิหยังล่ะกำหนดรู้บ่ ลืมแล้วล่ะ <laughs> อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการนำคำเทศน์คำสอนเข้ามาเบิ่งใจเจ้าของ แล้วฮู้ว่าเจ้าของกำลังทุกข์กับเรื่องนี้ถ้าฮู้แล้วมันหยุดโลดดอก ถ้าฮู้ตัวเหตุมันแล้วมันหยุดกึกโลดดอกมันบ่ต่อดอก อเทศนาปาฏิหาริย์คือการกำหนดรู้จิตคนอื่นรู้ความคิดคนรู้ไปแล้วทุกข์กว่าเก่าก็สิรู้ไปหยังเนาะ รู้ว่าเขาคิดเนาะอยู่ซื่อก็สั่งกูเนาะอีห่านี่เขาบ่ได้เว้าแต่ว่าคิดรู้จักบ่ล่ะทุกข์กว่าเก่าเด้นั่นน่ะ นั่นแหละเฮาจึงบ่ได้สนใจพวกปาฏิหาริย์ทั้งหลาย ให้มึงหอโลกมึงก็หอไปเกิดใหม่ล่ะแต่มึงดับทุกข์บ่เป็นเนาะ จังซั่นแล้ว จังบ่ได้เงิดอันแนวมื้อนี้ นะพุทธเจ้าของเฮาสอน ให้เห็นทุกข์แล้วก็กำหนดรู้ทุกข์เกิดจากหยัง ทุกข์เกิดจากการยึดในรูปร่างกาย ทุกข์เกิดจากการดิ้นรนแสวงหาคือคิดถึงตัณหาและอุปาทานนั่นเอง ถ้ามันเห็นตัณหาและอุปาทานแล้วมันหังดับเป็นนิโรธ ถ้ายังบ่ทันได้ดับหรือผู้ดับไปแล้วก็ต้องใช้ชีวิตโดยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์ก็ดี นั่นแหละหมู่ภิกษุบวชเข้ามาจังซี่เฮาก็ มีข้อวัตรปฏิบัติให้อยู่แล้ว บ่ได้ปล่อยกันถิ่มเด้ บ่ได้ปล่อยกันถิ่มพระวินัยมาทีหนึ่ง เมื่อรักษาพระวินัยแล้วพระธรรมก็อยู่ในหั้นแหละในพระวินัยนั่น นั่นแหละจังว่าสิ พวกสิแสวงหาที่บวชเด้อหรือว่า พ่อแม่ไผก็สร้าง ถ้าอยากได้ บุญจากการบวชนำลูกมัน ก็เอาลูกไปบวชหม่องเขาเจ้าฝึกหัดปฏิบัติเด้อ แม่นสิอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือพรรษาหนึ่งปีหนึ่งก็ช่าง อานิสงส์ของการลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็มีในหั้นแหละ มันนั่งมี ถ้าเอาไปหม่องบ่ดีก็บ่ดีนำกันโลด อีหลีนั่นแหละยังสิบ่แม่นเด้อ นั่นแหละหรือบุคคลผู้ใด ฮักพ่อฮักแม่ปู่ย่าตายายพยายามนำสิ่งที่ดีที่สูงสุดเข้าไปตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ธรรมะนี่แหละประเสริฐสูงสุด อันอื่นๆก็แค่นั้นแหละ พวกเจ้าสิมีทองคำเอาทองคำให้ก็นอนเฝ้าไปเหลียวเบิ่งแล้วก็เหลียวเบิ่งไปตายนั่นแหละ มีเงินใส่หลายก็ใส่ไปตายนั่นแหละรู้จักบ่ล่ะ เป็นหยังคือบ่แสวงหาธรรมหรือหนทางอันบ่ตาย ถ้าบ่อยากตายก็อย่ามาเกิดนั่น พุทธเจ้าเฮาสอนไว้แล้วอิหยังก็ดี ผู้ใดดับความคิดได้หยุดความคิดได้อสังขตธรรม ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกระทบกระทั่งเพียงใดก็ช่างแต่จิตไม่คิดไม่นึก นั่นแหละหยุดความคิดได้ในความอยากได้และอยากเป็นอารมณ์เกิดบ่ได้นั่นคือพระอรหันต์เข้าใจว่าล่ะ พอ